จาสิงห์ชัย ชวน หนามเตย ฟีเจอริ่ง โสดอีกแล้ว เพลงใหม่อกหักแบบน่ารัก หลังจากปล่อยเพลงมาเด้อขวัญอ้ายล่าสุดจาสิงห์ชัยได้ชวนหนามเตยมาฟีเจอริ่งเพลงใหม่ โสดอีกแล้ว ซึ่งเป็นเพลงอกหักที่น่ารักที่สุดในอัลบั้มความฮักของบักดิน เพลงนี้เป็นเพลงจังหวะมีเดียมสดใส แต่ก็ยังคงเนื้อหาและอารมณ์เพลงที่อกหักในแบบฉบับคนโสดเช่นเคย คำร้องทำนองโดยศิลปิน หนามเตย ด้านดนตรีได้อาจารย์จินนี่ภูไทยมาเรียบเรียงให้และอาจารย์เต้ยปิยวุฒิณบางช้างมานั่งแท่นโปรดิวเซอร์ให้อีกด้วย แม้เพลงจะน่ารักสดใสฮีลใจคนอกหัก แต่ด้านการร้องไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทั้งหนามเตยและจาสิงห์ชัยก็ต้องปรับการร้องให้เข้ากันมากที่สุด ซึ่งถือเป็นงานหินไม่น้อยเลยทีส่วน part ของ เอ็ม วี นั้นเป็นเรื่องราวของเพื่อนรักจาและหนาม สองหนุ่มโสดที่ตามหาความรักได้มามูขอรักแท้ที่ สถานศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งจนได้มาเจอกับสาวสวยสองคน น้องเนยนฤมล ติ๊กต็อกเกอร์มีผู้ติดตามกว่า สองจุดสี่ ล้านและนักแสดงดาวรุ่งหน้าใหม่ น้องมิกกี้ มาร่วมแสดงคู่กับหนามเตย ทั้งสองหนุ่มตามจีบสาวๆไปพร้อมกับการทำภารกิจพิชิตความรักไปด้วย แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้มารู้ความจริงว่าตัวเองต้องอกหักอีกแล้ว เมื่อเรื่องมาเฉลยว่า สาวๆทั้งสองคนเขาเป็นแฟนกันทำให้จาและหนามต้องเดิน คอตกกลับบ้านมาเรื่องราวภารกิจพิชิตความรักที่สองหนุ่มได้ทำนั้น มีอะไรบ้างท่านสามารถหาคำตอบได้แล้ววันนี้ ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official หนามเตยกล่าวว่า หนาม ขอบคุณและดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่จา เป็นพี่ชายให้ความรู้สึกอบอุ่นและสนุกทุกครั้งที่ได้ร่วมงาน ขอฝากแฟนเพลงทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ จาสิงห์ชัยกล่าวว่าเพลงนี้ต้องขอบคุณ น้องหนามเตย มากเลยที่แต่งเพลง โสดอีกแล้ว เป็นเนื้อหาที่โดนใจผมมากๆเลยครับ ถือโอกาสชวน น้องหนามเตย มาฟีเจอริ่งกันเพลงนี้ถ่ายทำท่ามกลางบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติภูเวียง จังหวัดขอนแก่นสุดท้ายผมขอฝากผลงานเพลง โสดอีกแล้ว และรับชม เอ็ม วี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ จาสิงห์ชัย ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จาสิงห์ชัยเรียกว่าเป็นหลานชายแท้ๆของไผ่พงศธร ก่อนหน้านี้เขามีชื่อจริงว่าจาสุภชัยช่วยสุขมีความชื่นชอบด้าน การร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ โดยเขาไม่ได้เรียนร้องเพลงแบบจริงจัง แต่เขาใช้วิธีศึกษาแบบครูพักลักจำจากนักร้องที่ชอบ ก่อนหน้านี้เขาชอบทางด้านกีฬามากๆ โดยในตอนแรกเขาอยากเป็นครูกีฬา แต่พอโตมาในครอบครัวที่มีน้าเป็นนักร้อง ก็ทำให้เขามีความฝันที่จะเป็นนักร้องบ้างโดยเขาเข้ามาเรียนระดับมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเรียนไปด้วย และก็ยังตามความฝันวัยเด็กกับการเตะบอลไปด้วย